สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ทำความรู้จักสามสาว ตัวจบสกอร์อิตาลี ที่ทัพวอลเลย์บอลหญิงไทย ต้องคุมกำเนิดให้ได้ในเกมประเดิมเนชั่นลีก 2023 27 พฤษภาคม 66 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 VNL สัปดาห์แรก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะอยู่ในกลุ่ม 1 แข่งขันที่เมืองอันตายา ประเทศตุรกี โดยจะประเดิมสนามพบกับทีมชาติอิตาลีแชมป์เก่า วันอังคารที่ 30 พฤษภาคม 66 เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย หลังจากที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลอิตาลีได้ออกมาประกาศรายชื่อ 14 สาวลุย VNL 2023 สัปดาห์แรก ปรากฏว่าไม่มีชื่อของเปาลา อีกูโน หมายเลข 18 ที่มีดีกรีเป็นถึงตัวตบตรงข้ามหัวเสาบีหลัง ยอดเยี่ยมและนักกีฬายอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ VNL 2022 ไทยรัฐสปอร์ตจึงขอพาแฟนลูกยางไปทำความรู้จักกับสามสาวทีมชาติอิตาลี ที่อันตรายไม่แพ้อีโกนู ถ้าสาวไทยอยากชนะต้องกำราบพวกเธอให้อยู่หมัดโดยมีดังนี้ 1. อลิส เกรตราดี หมายเลข 2 หัวเสาวัย 27 ปี เจ้าของความสูง 186 เซนติเมตร ที่มีจุดตบสูงถึง 312 เซนติเมตร และจุดบล็อกอยู่ที่ 302 เซนติเมตร โดยใน VNL 2022 เธอกดไปคนเดียว 122 คะแนน มาจากการตบ 108 บล็อก 8 และเสิร์ฟ 6 โดยในเกมอุ่นเครื่องกับโครเอเชียและแคนาดา เธอคือผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีพอสมควร โดยเธอทำได้ทั้งหมด 24 คะแนน 2. ซิลเวีย วานากาลอ หมายเลข 15 บีหลังตัวเก่งวัย 23 ปี เจ้าของความสูง 179 เซนติเมตร ที่มีจุดตบสูงถึง 318 เซนติเมตร และจุดบล็อกอยู่ที่ 296 เซนติเมตร โดยใน VNL 2022 เธอกดไปคนเดียว 123 คะแนน จากการตบ 110 บล็อก 12 และเสิร์ฟ 1 โดยในเกมอุ่นเครื่องกับโครเอเชียและแคนาดา เธอคือผู้เล่นที่ทำผลงานได้มากที่สุดคนหนึ่ง โดยทำได้ทั้งหมด 26 คะแนน 3. ลินดา วนากรอน หมายเลข 34 บอลเร็วสาวอิตาลีวัย 20 ปี เจ้าของส่วนสูง 187 เซนติเมตร แม้จะไม่ติด 1 ใน 25 นักวอลเลย์บอลหญิงอิตาลีในศึก VNL 2022 แต่ในกลุ่มอุ่นเครื่องกับโครเอเชียและแคนาดา เธอคือผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีพอสมควร โดยทำได้รวม 13 คะแนน ทำให้เธอมีชื่อลุย VNL 2023 สนามแรกได้สำเร็จ ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ